ไปดูอีกหนึ่งภารกิจกันบ้างนะคะ เป็นการป้องกันและปราบปราม ทางด้านชายแดนค่ะ โดยทางกองกำลังผาเมืองนะคะ ได้จับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมบุหรี่หนีภาษีค่ะ บริเวณชายแดนเชียงดาวเมียนมา พร้อมกับของกลางกว่า 102 คอตตอนค่ะ กองกำลังผาเมืองโดยกองบังคับการผาดงหน่วยเฉพาะกิจชายานุภาพ จัดกำลังพลจากฐานปฏิบัติการหนองกะกลางจำนวน1ชุดปฏิบัติการ ไปปฏิบัติภารกิจตั้งจุดตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติศุลกากร บริเวณช่องทางหนองกะกลางนะคะตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่ได้พบบุคคลต้องสงสัยจำนวน1รายสะพายกระสอบดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังกำลังเดินมุ่งหน้ามาทางช่องทางดังกล่าวค่ะทางเจ้าหน้าที่หน่วยจึงได้แสดงตนและแจ้งเตือนให้หยุดเพื่อทำการตรวจค้น ผลการตรวจค้นค่ะพบบุหรี่หนีภาษีรวมกว่า102 คอตตอนด้วยกันซึ่งเบื้องต้นนะคะพบว่าชายดังกล่าวนั้นเป็นชาวเมียนมาจึงได้นำผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรนาหวายเพื่อนำไปดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ
ครับก็เป็นการขนบุหรี่หนีภาษีข้ามแดนนะครับเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเปล่าแต่ว่าในความเป็นจริงบุหรี่ที่ขนข้ามแดนมานะฮะส่วนใหญ่ก็จะส่งผลเสียนะเพราะว่าไม่ได้เสียภาษีแล้วก็ทำให้ประเทศชาติขาดรายได้รวมถึงบางตัวเนี่ยเป็นบุหรี่ที่ทำมาอย่างไม่ถูกต้องนะอาจจะมีสารเสพติดหรือว่ามีการซุกซ่อนอย่างอื่นเข้ามาด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นประเด็นใหญ่แหละที่ทางสังคมคงต้องจับตามองนะเพราะว่ามีการจับหลายรอบแล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
พอพูดถึงเรื่องผู้เสพต่างๆแล้วนะสังคมไทยก็อยู่ใน